นะครับแต่มายื่นเรื่องของจังหวัดกระบี่สุราษฎร์ธานีมายื่นท่านหนึ่งท่านเป็นประธานปปช.และก็อีกสถานะหนึ่งคือหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยโดยนโยบายหนึ่งของท่านเสรีรวมไทยท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสก็คือการแก้ไขปัญหาที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสลับซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งมติครม. 26 สิงหา 2546 นะครับเพื่อให้ที่ดินขาดสัมปทานเนี่ยนำมาจัดสรรแก่พี่น้องประชาชนขาดสัมปทานมาตั้งนานกระบี่สุราษฎร์ธานีชุมพรและอีกหลายแห่งนะครับนับล้านไร่ตอนนี้ยังตกอยู่ในมือนายทุนและยังตกอยู่ในมือข้าราชการ และก็นักการเมืองท้องถิ่นพรรคพวกผมถูกเข้าสลายการชุมนุมสมใจนวลนุ่นเมื่อวันที่ 25 ใช่ไหมครับใช้กำลังตำรวจสภ. 500 ไปสลายการชุมนุมที่พี่น้องประชาชนไปยึดครองเพื่อให้รัฐบาลจัดสรรเหตุที่เขานำกำลังอย่างมากมายไปสลายก็ไม่จ่ายส่วยเรื่องนี้เรื่องส่วยเรื่องทุจริตมอบท่าน ในที่จะคุยเรื่องนี้อย่าให้พี่น้องประชาชนชาวปักใต้หรือทั่วประเทศที่มีปัญหาที่ดินเนี่ยผิดหวังเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้ม.44 จะแก้ปัญหาที่ดินแต่แก้ไม่ได้ นะครับบัดนี้ก็หมดมนต์ขลังแล้วต้องพึ่งความหวังท่าน เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนคนกระบี่สุราษฎร์ธานีและทั่วประเทศไทยครับท่าน
ก็ ขอบคุณคุณจอมพลเนี่ย ผมยังเป็นแค่พลเอกนี่เป็นจอมพล นะครับ <laughs> นะแล้วคุณอะไรนะที่มายื่นวันนี้นะครับ ครับก็ปัญหาเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนเนี่ย มันเป็นปัญหาสำคัญนะครับผมก็เลยมานั่งคิดทบทวนดูนะสมัย ผมราชการนะครับ มันจะมีเจ้าหน้าที่พาราใช่ไหม เจ้าที่พาราก็ดูแลวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธยุทโธปกรณ์เวลาเราไปเบิกเนี่ย มันก็ยอมจะให้ละ ก็พยายามทำตัวเป็นเจ้าของนอกจากจ่ายใต้โต๊ะกันถึงจะให้อ๋อมาถึงตอนนี้โตมาอย่างนี้ก็เลยคิดว่าอ๋อเรามีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองเยอะแยะหมดที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ทำไมยังมีเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับอันนี้สืบเนื่องมาจาก นิสัยหรือสันดานข้าราชการนะครับที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ซะก่อน ถ้าได้รับประโยชน์ก็โอเคจะคิดบวกให้ ถ้าไม่ได้รับประโยชน์นะก็คิดต่างไปก่อนเลยนะเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชน เดือดร้อนนะครับ นะ ดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเรามีคณะกรรมการนะที่แก้ไขปัญหาที่ดินของรัฐให้พี่น้องประชาชนอยู่นะฮะแต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าขาดจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนแล้วเรามาดูประเทศไทยเนี่ยเป็นรูปขวานเนี่ยใครเป็นเจ้าของคุณประยุทธ์เหรอ คุณประวิตรเป็นเจ้าของเหรอหรือใครเป็นเจ้าของ ประชาชนเป็นเจ้าของนะครับ ประชาชน 70 ล้านคนนี้มีอยู่ขนาดนี้เป็นเจ้าของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าของเขาขอนะขอให้จัดสรรให้เขา นะทำอะไรให้เขาเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ต้องจัดทำนะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ไม่จ่ายนะครับ นะไม่โน่นไหนก็คงไม่ทำให้อะไรทำนองนั้นนะครับ โอเค ผมแม้มันจะตัวนิดเดียวนะ แล้วก็ภาระมันเยอะ แต่ก็ยินดีที่จะรับแก้ไขปัญหาให้นะฮะถึงแม้จะไม่ได้ทางประเทศ ก็เฉพาะเท่าที่ลองวันนี้ก่อน นะไว้มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะบริหารประเทศและจะดูแลพี่น้องประชาชนก็ จะทำพร้อมกันทั้งประเทศเลยนะครับนะก็ขอบคุณที่มาวันนี้กันนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ